เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jona Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาในช่วงของขอมาจัดให้นะครับก็ได้มีคนขอเข้ามานะครับว่าให้ช่วยทำ quest สายข่าวคนใหม่นั่นเองนะครับชื่ออังเดอ่าก็ขอมาก็ต้องจัดให้อยู่แล้วนะครับสำหรับช่องนี้โอเคครับผมก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมก็ได้มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำกันก่อนเลยนะครับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้มยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการแล้วไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไวเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น Richman Shop ลิงก์ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู quest แรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับสายข่าวลับของเราในวันนี้นะมาดู quest แรกครับสำหรับ quest ในวันนี้นะครับเขาให้เราไปตรวจสอบสถานที่ต่างๆใน map ทีวีนั่นเองนะครับก็จะมี สาม ที่ด้วยกันนะครับที่เราจะไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อที่จะได้เห็นภาพประกอบไปด้วยสำหรับสถานที่แรกนะครับมาที่ลานจอดรถนะครับชั้นหนึ่งของ map สถานีโทรทัศน์ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็สำหรับคนที่ไม่รู้สถานที่นะครับก็แนะนำว่าให้เปิดแผนที่บ่อยๆนะครับสำหรับโซนที่สองนะครับก็จะอยู่กึ่งกลางของพื้นที่สำนักงานนะครับแล้วก็โซนพักและใครที่ดูแผนที่แล้วไม่เข้าใจนะครับแนะนำว่าให้ดูสิ่งที่มันคล้ายคลึงกันนะครับอย่างเช่นรูปกรอบรูปพวกนี้นะครับถ้าวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วแสดงว่าใช่ครับ และเมื่อมาถึงแล้วนะครับให้เราวิ่งไปที่ห้องที่มีไฟสีแดงครับตรงหน้าห้องเลยจากนั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ แต่ถ้าเราดูแผนที่เราก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับและสถานที่สุดท้ายครับสถานที่ที่สามก็จะอยู่ในห้องนะครับอยู่ใกล้ๆกับพื้นที่จัดส่งนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราดูแผนที่เราก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเท่านั้นเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจครับ มาดูภารกิจที่สองกันครับ สำหรับภารกิจที่สองนะครับไปที่สตูดิโอทิวทัศน์ในสถานีโทรทัศน์และหาเบาะแสนะครับ quest นี้ก็จะเป็นการส่งเบาะแสนั่นเองนะครับเมื่อเราเปิดแผนที่นะครับเราก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่างพื้นที่ถ่ายภาพและห้องสัมภาษณ์เดี๋ยวเรามาลุยในเกมกันเลยดีกว่าก็เหมือนเดิมครับใครที่ดูแผนที่แล้วไม่เข้าใจให้ดูสิ่งรอบๆตัวผมนะครับที่ผมวิ่งผ่านมาให้จดจำแล้ววิ่งตามนะครับ และเมื่อเรามาถึงนะครับเราจะเจอเป็นกระเป๋าเดินทางว่างอยู่นั่นเองนะครับย้ำว่ากระเป๋าเล็กนะและเมื่อเก็บมาแล้วนะครับก็สามารถใส่เซฟได้หรือไม่ใส่เซฟก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับเมื่อเรานำกระเป๋าออกมาสู่หน้าเกมแล้ว quest ก็ยังไม่เสร็จนะครับให้เรามาทำการส่งมอบกระเป๋ากันซะก่อนนะครับถึงจะเป็นการเสร็จ quest โอเคครับทั้งสอง quest ที่ผ่านมานะครับก็จะอยู่ชั้นหนึ่งหมดเลยนะ และเมื่อเราส่งครบสอง quest นะครับสายข่าวก็จะปลดล็อกเป็นกระสุนแล้วก็โล่ อาร์ พี เค นะครับทางฝั่งกระสุนเนี่ยก็จะเป็นกระสุนเก้าคูณสามสิบเก้าจะเป็นกระสุน พี เอ บี นะครับก็เดี๋ยวเราไปดู quest ที่สามกันต่อเลยนะครับ Quest ที่สามนะครับพกเสบียงสนามรบพิเศษคูณสองเข้าไปในสถานีโทรทัศน์ไปที่ห้องฝึกซ้อมสถานีโทรทัศน์และวางเสบียงสนามพิเศษสองชิ้นพกชุดเครื่องมือผ่าตัดทหารมาตรฐานและผ้าพันแผลสนามเข้าไปในสถานีโทรทัศน์พร้อมกันเท่านั้นก็ยังไม่พอนะครับ quest ก็ยังมีอีกเราสามารถเลื่อนลงมาแล้วก็จะเจออีกสอง quest นะครับ quest นี้ก็จะเป็นไปที่ห้องอ่านหนังสือนะครับชั้นสองที่สถานีโทรทัศน์และวางชุดเครื่องมือผ่าตัดทหารมาตรฐานนะครับและ quest สุดท้ายนะครับไปที่ห้องอ่านหนังสือชั้นสองที่สถานีโทรทัศน์และวางผ้าพันแผลครับมาดูของที่เราต้องเตรียมลงไปใน quest นี้กันบ้างครับให้เราเข้ามาในหมวดอาหารครับแล้วก็ทำการซื้อเสบียงสนามพิเศษครับสองชิ้น ให้พกชุดผ่าตัดแล้วก็ผ้าพันแผลไปด้วยนะครับให้พกไปพร้อมกันเลยนะถ้าไม่พกไปพร้อมกันนะครับ quest ก็จะไม่สำเร็จเมื่อเตรียมของเสร็จแล้วนะครับก็ทำการเข้าเกมมาเลยครับแต่ถ้าเราดูแผนที่เราก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับจุดแรกนะครับก็จะเป็นห้องรักษาชั่วคราวครับจุดนี้เนี่ยจะเป็นการวางเสบียงสนามพิเศษครับเมื่อเข้ามาถึงจุดหมายนะครับจะมีวงกลมรูปมือขึ้นมานะครับจากนั้นก็ทำการส่ง quest เลยครับ จุดแรกก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยดีกว่าจุดต่อมานะครับก็จะเป็นห้องอ่านหนังสือนั่นเองนะครับซึ่งไอ้ห้องนี้เนี่ยนะครับก็จะมีสอง quest ด้วยกันนะครับถ้าส่งครบนี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเลยนะครับสำหรับ quest นี้ เมื่อเราเข้ามาถึงห้องอ่านหนังสือนะครับให้เราเข้าใกล้ AirDrop นะครับก็จะมีรูปมือขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ไอ้เจ้าบอทนี่ก็กวนนิดหน่อยครับรอซะผมเกือบตายเชียว เมื่อเราส่งเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรามองไปกล่องพยาบาลนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เราต้องวางของ ก็แค่นี้นะครับถ้าเราออกเกมมาก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ มาดูภารกิจต่อมาครับกำจัดกลุ่มติดอาวุธแบ็คโกทั้งสามนะครับในโหมดสถานีโทรทัศน์ ตัดมาดูในเกมกันครับ quest ที่เราต้องทำนะครับให้เราไปมีเรื่องกับบอทสามตัวนั่นเองนะครับเท่านั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจครับ ไอ้บอทนี่ก็รอซะผมเกือบตายเลยครับไอ้ตัวที่ผมยิงเนี่ยมันเป็นบอทบอสนะครับไม่จำเป็นต้องยิงบอทบอสเลยก็ได้นะสามารถยิงบอทตามที่วิ่งทั่วไปได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อเรายิงบอสได้นะครับ quest ก็จะไม่นับให้เรานะครับนอกจากเราจะไปยิงลูกน้องของบอสถึงจะนับให้เรานะครับเมื่อเรายิงบอสครบสามตัวนะครับเท่านั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เมื่อเราทำ quest ที่สี่เสร็จนะครับอังเดก็จะเปิดยาใหม่ให้เรานะครับเป็นชุดผ่าตัดแบบใหม่นั่นเองครับภารกิจต่อมาครับภารกิจที่ห้าภารกิจครับกำจัดทหารรับจ้างทั้งสองคนในสถานีโทรทัศน์แล้วก็นำป้าย dog tag กลับออกมาด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยในเกมกันเลยดีกว่าครับ เมื่อเรานำป้าย dog tag ออกมาเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะครับสำหรับภารกิจที่ห้า มาดูภารกิจที่หกกันครับเป็น quest สืบสวนห้องผู้อำนวยการและสำนักงานของผู้จัดการบนชั้นสองสถานีโทรทัศน์นะครับ quest นี้ก็จะเป็น quest เก็บคะแนนนะครับคะแนนเต็มอยู่ที่ร้อยคะแนนครับโดยคะแนนที่จะหาได้นะครับความคืบหน้านี่สามสิบคะแนนครับยี่สิบห้าคะแนนสำหรับการค้นของใน map และสำหรับอีกยี่สิบห้าคะแนนนะครับก็เป็นการกำจัดศัตรูนั่นเองครับและอีกยี่สิบคะแนนสุดท้ายนะครับสำหรับหน้าที่ที่รอดชีวิตครับถ้าเรามาดูแผนที่นะครับห้องที่เราจะต้องไปนะครับก็จะมีสองที่นะสำหรับที่แรกนะครับก็จะเป็นห้องผู้อำนวยการและที่ที่สองครับก็จะเป็นสำนักงานของผู้จัดการครับและทั้งสองสถานที่เนี่ยก็จะอยู่บนชั้นสองทั้งหมดเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับโอเคครับผมก็สำหรับสายข่าวอังเดนะครับก็จะมีภารกิจทั้งหมดหกภารกิจนะครับภารกิจเนี่ยก็ไม่มีเพิ่มเติมแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะมีอัปเดตภารกิจเพิ่มเติมมาหรือเปล่านะเมื่อเราทำภารกิจที่หกเสร็จนะครับก็จะปลดล็อกยาผ่าตัดนั่นเองนะครับเป็นยาผ่าตัดแบบใหม่ไม่รู้จะใช้ดีหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆกอซ่านี้ไม่ปลดล็อกครับท่านผู้ชมไอของที่ยังล็อกอยู่นี่ก็ยังเยอะเลยนะครับปลดล็อกมาแค่ สี่ห้า ชิ้นเท่านั้นครับใครบอกว่าทำ quest เสร็จแล้วจะได้เล่นกอซ่าอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับก็โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับชื่นชอบกันหรือเปล่านะครับถ้าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะไม่รู้ว่าข้อมูลนี้จะผิดพลาดหรือเปล่านะถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ